การพบกันระหว่างคุณทักษิณชินวัตรและคุณเนวินชิดชอบสองผู้มีอิทธิพลเหนือรัฐบาลที่บ้านจันทร์สองล่าเมื่อวันที่สองมีนาคมที่ผ่านมาค่ะถูกจับตามองและก็ถูกตั้งคำถามมาโดยตลอดค่ะว่าพวกเขาคุยกันจบลงด้วยความชื่นมื่นหรือว่านะคะทุกอย่างกำลังเข้าสู่โหมดที่จะสะสางความขัดแย้งที่เคยมีมาค่ะมติจากที่ประชุมคณะกรรมการคดีพิเศษวันนี้นะคะซึ่งมีคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานในที่ประชุมค่ะโดยที่ประชุมนะคะได้มีการพิจารณาวาระร้อนๆนะคะก่อนที่จะมีผลออกมาอย่างเป็นทางการค่ะโดยที่ประชุมค่ะมีมติ สิบเอ็ด เสียงจาก สิบแปด เสียงให้รับคดีหัวการเลือกสวเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในความผิดฐานฟอกเงินเพียงฐานความผิดเดียวค่ะแต่ว่าไม่รับนะคะเป็นคดีอ้างยี่และก็ความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงนะคะให้เป็นคดีพิเศษค่ะทั้งนี้มีรายงานข่าวที่น่าสนใจค่ะที่ประชุมนะคะที่ไม่รับเข้าไว้เป็นคดีอ้างยี่และก็ความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงให้เป็นคดีพิเศษค่ะโดยให้ ดี เอส ไอ นะคะดำเนินการเฉพาะความผิดฐานฟอกเงินเท่านั้นเนื่องจากเป็นความผิดที่อยู่ในบัญชีท้ายของพระราชบัญญัติการสอบสวนคดีพิเศษ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งอธิบดี ดี เอส ไอ ค่ะมีอำนาจดำเนินการได้โดยทันทีโดยที่ไม่ต้องขอมติจากบอร์ดใหญ่หรือว่าบอร์ด ดี เอส ไอ วันนี้ค่ะนอกจากนี้ค่ะก็ยังพบว่ามีปัญหาในกรณีที่ว่าการที่จะใช้เสียง สิบห้า เสียงเพื่อที่จะให้บอร์ดรับเป็นคดีอาญาข้อหาอั้งยี่ซ่องโจรค่ะแต่ปรากฏว่ามีเสียงโหวตค้านแล้วก็มีการงดออกเสียงค่ะจึงทำให้ในที่ประชุมวันนี้ค่ะพรรคเพื่อไทยไม่สามารถล็อบบี้จนทำให้ได้ครบ สิบห้า เสียงตามเกณฑ์ค่ะอย่างไรก็ดีนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะจากมติบอร์ดกคพครั้งนี้ค่ะแม้ด้านหนึ่งนะคะจะสะท้อนว่าพรรคเพื่อไทยเองไม่สามารถล็อบบี้ได้สำเร็จนะคะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าในส่วนของพรรคภูมิใจไทยโดยเฉพาะนะคะผู้เล่นที่อยู่ในฝั่งของเขาก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบแปด สวบวกกับอีกสอง สวค่ะในสังกัดของพรรคภูมิใจไทยจะสามารถวางใจได้นะคะเพราะว่าพวกเขายังติดในส่วนของคดีที่เกี่ยวกับเรื่องของการฟอกเงินค่ะล่าสุดวันนี้ค่ะพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์ค่ะรองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งค่ะซึ่งเขาเป็นหนึ่งในกลุ่ม หนึ่งร้อยสามสิบแปด วุฒิสมาชิกสายสีน้ำเงินยืนยันว่าไม่ได้รู้สึกกังวลอะไรนะคะแล้วก็จะให้ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการพร้อมที่จะชี้แจงค่ะส่วนเรื่องนี้ค่ะจะไปเกี่ยวข้องกับการที่นายใหญ่ทั้งสองคนคุยกันไม่ลงตัวหรือไม่เขาตอบว่าเขาไม่ทราบเรื่องนี้ค่ะอย่างไรก็ดีนะคะคดีหัวการเลือกสวเมื่อปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเวลานี้ค่ะ เท่ากับว่าอยู่ในมือของ ดี เอส ไอ อยู่ในมือของพรรคเพื่อไทยค่ะ และก็อาจจะไปสัมพันธ์กับการยื้อเอาไว้นะคะ ให้ผ่านการโหวตไว้วางใจนายกแพทองธารชินวัตรที่จะมีขึ้นในราวปลายเดือนมีนาคมนี้ด้วยหรือไม่ค่ะ การเมืองไทยในช่วงนี้นะคะ เท่ากับว่าไม่มีใครสามารถไว้ใจกันได้ค่ะ แม้ว่าคุณทักษิณและคุณเนวิน พวกเขาจะพูดคุยกันที่บ้านจันทร์สองล่าแล้วก็ตามนะคะ แต่ดูเหมือนว่าล่าสุดก็ยังไม่มีสัญญาณด้านบวกออกมาค่ะ